สวัสดีค่ะ อาจารย์ยาวนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพามาสมัครใช้งาน GitHub กันนะคะสำหรับเก็บข้อมูลโปรเจกต์ของเรานะคะในการเขียนโปรแกรมนะคะ เริ่มแรกให้เข้ามาที่เว็บไซต์ Google เลยนะคะ มา search คำว่า GitHub ได้เลยนะคะ GITHUB นะคะ Enter มาแล้วก็จะเจอลิงก์นะคะตัว github.com คลิกเข้ามาเลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่ หน้าจอนี้นะคะ เสร็จแล้วในส่วนนี้ ให้เรากดปุ่ม sign up นะคะ ยังไม่เคยเข้ามาใช้งานเนาะกด sign up นี่เลยนะคะ มาสู่หน้าจอนี้เขาบอกให้ใส่เมลนะคะ เมลที่เราต้องการที่จะใช้ในการสมัครใช้งานใน GitHub นะคะ ก็ใส่เมลไปเลยนะคะ ใช้ Gmail ก็ได้ค่ะ กด continue แล้วก็ใส่ password password นี้จะใช้เป็น password ที่จะเข้าใช้งานตัว GitHub นะคะ เสร็จแล้วกด continue แล้วก็ใส่ ชื่อนะคะ ชื่อที่เราจะให้แสดงในส่วนของ GitHub นะคะ อาจารย์ก็ใส่ continue username ก็ ใส่แบบนี้ก็คือจะใช้ไม่ได้นะเขาก็จะมีอ้างอิงให้เราใส่ เพิ่มนะคะ ตัวอย่างใช้ เป็นอะไรแล้วกัน ชื่ออาจจะซ้ำกับคนอื่นเนาะ M A R U T S T B โอเค ถ้าเกิดว่าชื่อ username ใช้ได้ไม่ซ้ำคนอื่นก็จะขึ้น available นะคะ แปลว่าโอเคใช้ได้ก็กด continue นะคะ เสร็จแล้วก็ คลิก เครื่องหมายถูกนี่เลยนะคะ กด continue ต่อนะคะ ทีนี้เขาจะให้ verify account verify account ว่าเราเป็น คนรู้หุ่นยนต์นั่นเอง พอคลิกเข้ามานะ ก็จะทำคลิกลูกศรให้ทำตามลักษณะของสัญลักษณ์มือตรงนี้เนาะ แล้วก็ ลูกศร โอเค แล้วก็กด submit กด submit ให้หันมาทางเดียวกับ สัญลักษณ์มือชี้นะคะ อันนี้ก็โอเค submit ลูกศร โอเค ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็เข้าไปที่เมลของเรานะคะ แล้วก็ไปเอา ตัวรหัสโค้ดมาใส่นะคะ ก็คือเข้าไป ที่เมลที่เราลงทะเบียนไว้นะ อีเมล แล้วก็ copy นี่นะคะ ตัวนี้มาเลย วางนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ เข้าใช้งานใส่ อีเมลที่เราสมัครไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ password ทีนี้ตรงนี้อาจารย์ขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ working ดู จะ start new project แล้วกัน ใช้ฟรีนะคะ continue for free โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ของเรา อาจารย์นี้นะคะตัว โปรไฟล์ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนรูปได้นะ สามารถคลิกเปลี่ยนรูป รูป อัปโหลดรูปมาใส่ได้นะคะอาจารย์ขอ เรียบร้อยแล้ว เข้าตัว โอเคก็จะเจอตัว repository นะคะ พอสมัครตัว GitHub นี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้าง new ตัวพื้นที่นะคะที่เก็บโปรเจกต์ได้เลยนะคะคลิกนี้เลย พอ สมัครตัว GitHub เสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปใช้งาน อัปโหลดโปรเจกต์ของ Vue ที่อาจารย์ทำตัดวิดีโอไว้ให้นะคะ โอเค ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ